ใครจะเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่นะครับ
ซ้ายมือ
ระหว่างรถเหล็กกับหนึ่งล้านเล็ก
ครับแชมป์
ซ้ายมือเป็นรถเหล็กครับ
แชมเปี้ยนเนื่องจากเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ
ครับคุณวันชัย
แชมป์ลาออกจากตำแหน่งครับ
คุณวันชัยชูทองครับเป็นผู้ขึ้นมาถอดมงคลและเป็นผู้พิพากษาศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย
ครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์ช่วงนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมทั้งเทศบาลบ้านธาตุ ขอเชิญพี่น้องชาวอำเภอเพน และสื่อมวลชนร่วมประชุมร่วมงานแถลงข่าวนะครับงานประเพณีบุญบั้งไฟล้านตำนานมาคำไหล ยี่สิบแปด เมษายน ที่ลานองค์พระศรีมหาธาตุ วัดศรีเจริญพลบกตำบลบ้านธาตุอำเภอเพนจังหวัดอุดรธานีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ครับแล้ว
มวยดีมวยดังก็ศึกรวมน้ำใจแด่ผู้กล้าครับเกียรติเพชรการกุศลศุกร์ที่หกพฤษภาคมที่เวทีมวยบางลาป่าตองครับ วันที่หกพฤษภาก็มีตลาดแขกศักดิ์สำริดยุทธการทอเทพสุทินเพชรนาเคียนเกียรติเจริญชัยกับกุมารเงินลูกมะขามหวาน
ครับ
เอาแล้วครับ
แล้ววันนี้เชียร์หนึ่งล้านเล็กเสร็จแล้ววันที่สองพฤษภาคมอย่าลืมเชียร์คุณสมจิตแว่นแก้วครับราชดำเนินจัดใหญ่ครับแสงมณีต่อเทียนโพกับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับโอ้โหวันที่สองครับ
มีครับมีคำถามเกิดขึ้นมาว่าวันนี้ตรงนี้ณบัดนี้ใครเป็นแชมป์
มาติดตามครับ
นี่คือแชมป์ซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเจ็ดสีที่ว่างครับ เดิมนั้นเมืองไทยสอบุญเยี่ยมหรือพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเขาเป็นอยู่แต่ว่าสละไปแล้วครับ ทำให้รุ่นนี้ว่างลง คู่นี้คือคู่ที่มีโอกาสได้เข้ามาชิง ว่าหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์จะเป็นของใครครับรถเหล็กหรือหนึ่งล้านเล็กครับ
คู่นี้น่าสนใจครับรถเหล็กนั้นถือว่าเป็นยอดฝีมือจากแดนใต้ในอดีตครับเกือบจะเป็นแชมป์ปูนเสือครับแต่ว่าไปแพ้ฟาวหยกเพชรเพชรเกษมและหยกเพชรก็เป็นแชมป์ไปในขณะที่หนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับ ฟอร์มล่าสุดถือว่าไม่ธรรมดาครับชนะรวดมาหลายไฟแล้วครับ
คู่นี้รถเหล็ก โอ้โหเป็นนักมวยที่มีดีกรีมีความรับผิดชอบมีระเบียบมีวินัยการศึกษาสูงครับจบปริญญาตรีที่มรัตนบัณฑิตและจบปริญญาโทที่มรัตนบัณฑิตแล้วด้วยครับตอนนี้ฮะเป็นนักชกปริญญาโทเลยก็ว่าได้ครับ
พูดถึงชั่วโมงบินรถเหล็กนั้นชื่อเสียงมาก่อน
ครับ
หนึ่งล้านเล็ก
ก็อายุก็มากกว่าครับยี่สิบหกปีครับหนึ่งนั้นเล็กเพิ่งจะเกณฑ์ทหารจับได้ใบดำครับดีใจมาก
เอาครับมาลุ้นครับ
จับจับใบดำที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับในช่วงเมษาที่ผ่านต้นเมษาที่ผ่านมา
ก็ ดีใจทั้งสองแบบครับจะได้ใบดำหรือใบแดง
อ่า
ถ้าได้ใบแดงก็ดีใจที่ได้เป็นทหาร
ครับ อ่าเป็นทหารนี่ได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆนะครับ
แล้วกรรมการเตือนแล้วเริ่มแล้วครับรถเหล็ก
เอาครับ หนึ่งล้านเล็กนั้นฟอร์มล่าสุดของเขาครับชนะแชมป์ปูนเสือครับ สกุลชัยเล็กไปกองปราบแล้วก็มาชนะกรังปรีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดงสองครั้งติดเลยครับ
น้ำเงินนั้นได้เปรียบช่วงนะครับ สูงยาว ในขณะที่ รถเหล็กนั้นได้ทางหนาทางกว้าง
รถเหล็กนี่ที่ช่องเจ็ดชนะคะแนนกลางสปรีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดงเอาไว้ครับส่วนหนึ่งล้านเล็กที่ช่องเจ็ดแพ้คะแนนหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นไว้ครับ แต่ว่าล่าสุดของรถเหล็กนี่ชนะน็อกกรังสปรีน้อยครับที่ราชดำเนิน หนึ่งล้านเล็กไปชนะกรังสปรีน้อยที่ลุมพินีครับ
เอาครับฟอร์มล่าสุดก็ชนะกรังปรีน้อยมาด้วยกันก็ถือว่าผ่านด่านสำคัญเลยครับกรังปรีน้อย ชนะกรังปรีน้อยแล้วเป็นมวยเงินแสนเกือบทุกรายครับ
เอาเป็นว่าคนหนึ่งชนะน็อกกรังปีน้อยคนหนึ่งชนะคะแนนกรังสปรีน้อยครับ โอ
อุ้ย้ หมัดขวา
เอาครับ
เอ้า
เอาคืนทันทีเหมือนกันอ้าวหมัดเจอหมัด
โอ้ดูสิครับ เอา
มาเลยครับ
ไม่กลัวเลยครับวันนี้หนึ่งล้านเล็ก
ใครจะเป็นใครจะเป็นแชมป์มันต้องสมศักดิ์ศรีหน่อยครับ
ถือว่าสมศักดิ์ศรีที่ถูกคัดขึ้นมาชิงคู่นี้ เป็นค่ายดียี่ห้อดังทั้งสองคนครับ เนอรถเหล็กนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายใหญ่ครับค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ส่วนน้ำเงินนี่หนึ่งล้านเล็กก็สีเสื้อจิตเมืองนนท์วันนี้คุณสมจิตเป็นแก้วมาเชียร์ถึงขอบเวทีด้วยครับ
เริ่มแล้วนะครับเข้มแล้ว ตามเชียร์กันครับ
ครับอย่าลืมนะครับ
นี่ฝั่งกองเชียร์ของ น้ำเงินนะครับคือหนึ่งหนึ่งล้านเล็ก
ครับ หนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์และจิตเมืองนนท์วันที่สองจัดใหญ่ครับที่ราชดำเนิน
จับตาดูดีๆครับจับตาดูดีๆ
รถเหล็กวันนี้กองเชียร์มาเยอะจริงๆครับ กองเชียร์มาเพียบเลยวันนี้รถเหล็ก มาจากทางใต้ก็มีพื้นที่นะพี่น้องในกรุงเทพมหานครก็มาเยอะครับ
ก็เรียกว่ายกตำบลมาว่ากันอย่างนั้นนะครับฝั่งของแดง เดินติดเข้าไปแล้วนะครับเดินติดเข้าไป
แล้วครับ
รถเหล็กเสียเปรียบช่วงหน่อยครับ
เป็นมวยประเภทติดเกียร์หน้า ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมแล้วครับสไตล์ของรถเหล็กชื่อมาก่อนตัวครับ
โอ้โหบวกกันครับบวกกันครับไม่ทราบว่าหมัดหรือศอก บวกกันแล้ว
รถเหล็กเจาะยางครับ
หมัดแรกหมัดแข้งแรกแข้ง ศอกแรกศอก
เจาะยางคืนครับรถทางด้านหนึ่งล้านเล็ก
เอาแล้วครับ
ใครจะ
ใครเป็นแชมป์
ใครจะพลาดก่อน ใครจะพลาดก่อน
เงินรางวัลวันนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
โอ้ ดู เอากันแบบใครดีใครอยู่เลยครับทรงนี้
ตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วนะครับตาต่อตาฟันต่อฟัน
ดูฮะ
เข็มขัดร้อยสามสิบปอนด์พร้อมเงินหนึ่งแสนสี่หมื่น
มือตกกาดหล่นยุ่งเลยฮะมือตกกาดหล่นไม่ได้เลย หนึ่งแล้วเข้ามีศอก
ไม่แน่ ไม่แน่จริงไม่ได้เป็นแชมป์
เข้ามา
ศอกศอก
โอ้หัวใจใหญ่กว่าตับเหมือนกันครับหนึ่งล้านเล็ก
อ้าว ตั้งศอกดันเข้าไป
เอาไปท้าดวลชวนแรกเลย
โอ้โหศอกล้วนๆศอกล้วนๆเจาะล่างแล้วครับรถเหล็ก
โอ้โหดู
โอ้ปล่อยให้เขาศอกนะครับปล่อยให้ หนึ่งล้านเล็กเล่นศอก
วันนี้รถเหล็กนักชกปริญญาโทถ้าได้แชมป์ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิตเลยฮะ
จะบวกอะไรครับเขาจะบวกอะไร นี่ดูเหมือนปล่อยให้หนึ่งล้านเล็กออกสตาร์ทก่อนครับยกสอง เอาแล้วครับหมัดมาแล้ว หมัดมาแล้วครับหมัดแลกศอก หมัดแลกศอกครับจับตาดู
เอาจ่อยางฮะ
เอาแล้วครับแลกกันแล้วปักหลัก
อย่า ยางอย่าแตกนะหนึ่งล้านเล็กอย่ายื่นขาให้เขาเตะนะ
ปักหลักแลกกันครับ
ขาซ้ายฮะขาซ้าย
มาแล้วครับมาเลย
เอา
มาสู้กัน
เอาขาซ้าย
มาสู้กัน
เอา
มาสู้กัน มาสู้กัน
บนบนล่างเลยครับรถเหล็กโจมตีบนล่างเลย
มาสู้กัน มา มา
ต้องบังให้อยู่หนึ่งล้านเล็ก อย่าให้เขาเตะกินเปล่าครับลูกจ่อยาง
เข้ามา เข้ามา
โอ้โหดูครับ
เข้ามา
ท้าดวลช่วงแรกอย่างนี้ใครดีใครอยู่
มาเลย
มาทีคุม
วัดกันมาวัดกันมาวัดกัน มา มาวัดกัน ใครคือแชมป์ วัดกันต่อ
ยกที่แล้ว ถือว่าระฆังครับ ทำให้ หนึ่งล้านเล็กได้หายใจครับ
มาสู้กันครับ เล่นในแล้วนะครับหนึ่งล้านเล็ก
ยก ยกนี้เปลี่ยนแผนครับเพลงเข่าหนึ่งล้านเล็กไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับ
เล่นในแล้ว
ก็ต้องดูที่ท่าทรหดต้องดูที่ความแข็งแกร่งของร่างกายและวัดกันที่หัวใจ นี่คือคู่สม
พลาดก็ลงนะครับ
ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ
พลาดมีสิทธิ์ลงครับส่วนว่าใครพลาดท่านต้องตามดูเอาเอง
หนึ่งล้านเล็กไม่อยู่นอกแล้วขอเล่นวงในเอ้า
ตีไม่ได้
เอ้ารถเหล็กนี่หันข้างให้นะตีนะที่จังหวะหนึ่งล้านเล็กตีไม่ได้ เห็นแล้วครับว่าหนึ่งล้านเล็กเห็นช่องแล้ววงในแต่ว่ารถเหล็กชิงทำก่อน
ต้องเดินครับต้องเดินติด เดินติดเพื่อเล่นในครับหนึ่งล้านเล็ก เพลงเขาที่ฉกาจฉกันตีได้ระดับไหน
หาช่องหาช่อง
ตีไม่ได้ยังตีไม่ได้
เราต้องฟัดเข้าไปแล้วครับให้รถเหล็กนี้เหนื่อยหรือไม่ยุบให้ได้ก่อน เล่นกำลังครับ อย่ายืนคุยอย่ารอ
เอาละครับจับแล้วเตะหน้าขา อ้าวแลกหมัดถึงตัว
อืมเป็นแผนของหนึ่งล้านเล็กเข้าแล้วครับตอนนี้
ตีไหม
เป็นเกมประชิดติดวงในเล่นกำลังครับหนึ่งล้านเล็ก
ก็ยังยังไม่ชัดนะครับ
เอาครับ ใจชอบเลยครับ มาเล่นเพลงเข่าได้ แต่ว่าตอนนี้ครับยังอยู่วงนอกถ้าอยู่วงนอกก็รถเหล็กนั้นของชอบอ้าวเข้าในยังจับไม่ได้
กัน
ต้องต้องมีอาวุธนำครับหนึ่งล้านเล็ก
อ้าวครับได้แล้วครับ
เขาจิ้มน่ากลัว
อ้าวขยับ ขยับจะตีได้ไม่ได้ตีไม่ได้ครับได้ทีเดียว
ถึงตัวแล้ว ไม่แสดงว่าพลังแขนรถเหล็กนั้นยังแกร่งนะครับ ไม่ให้เขาสอดขึ้นบน
รถเหล็กนี่
มัด
ถ้าให้เขาขึ้นบนก็ยุ่งนะ ต้องกันไว้ครับไล่แขนให้อยู่
ต่อยแล้ว ต่อยไหมทีบ หนึ่งล้านเล็กเข้าไป
โอ้
เดินเสียบ
ถึงตัวอีกแล้วครับถึงตัว รถเหล็กต้องไล่แขนกันให้อยู่ด้วยครับวงใน
ไม่ให้ตีครับบิดบิดออกมาอยู่แล้วตีไม่ได้
ถือว่าแก้ได้ดียังกันได้ยังเอาอยู่
ต้องกำลังแขนดีนะครับถึงจะถึงจะกันเข่าได้ ต่อย พับนอกต่อยจับ
โอ้
อ้าวครับเข่า
ตี
เริ่มโดนแล้วเริ่มโดนแล้ว
ได้ โดนมาแล้วครับ
เริ่มตี
อ้าวโดน
เริ่มตี
โดนครับสองเมตรติดสามเมตรแล้วครับ
ไม่ต้องขึ้นคอก็ตีได้ครับรถหนึ่งล้านเล็ก
ลบ
ตกเอวแกก็ตีได้ครับเขา
นี่เป็นเป็นการปรับแผนเหมือนกันนะครับ ฝั่งของหนึ่งล้านเล็กปรับแผนตี
นี่ฮะ
ไม่จับแล้วครับเดินแทง ตอนหมัด แต่พับนอกสู้นอกนอกกับใน นอกกับในครับ เดี๋ยวมาสู้กันใหม่เดี๋ยวมาสู้กันใหม่ เริ่มบ่ายสองเป็นต้นไป
ครับยกที่สี่ครับคู่เอกคู่ชิงแชมป์ที่ว่างซุปเปอร์เฟเธอร์เวทหรือรุ่นร้อยสามสิบปอนด์ของเจ็ดสี รถเหล็กแดงครับ จากสมุยสุราษฎร์ธานีน้ำเงินหนึ่งล้านเล็กจากเมืองกาฬสินธุ์
แผนเดิม แผนเดิมนะครับแผนเดิมหนึ่งล้านเล็กเดินเพื่อจับแล้วตีดูดิว่ารถเหล็กจะแก้ลูกจับตีได้ยังไง
มีดีคนละอย่างครับ รถเหล็กนะโจมตีที่ ขาของหนึ่งล้านเล็กแต่หนึ่งล้านเล็กก็แก้โดยการสู้วงใน ประชิดติดวงในครับ อยู่ในระยะประชิดและตี แล้วก็จังหวะวงในกดเสียบเขาได้เสียบเขาเข้าไป
ก็เลย ใช้แรงมากนะครับหนึ่งล้านเล็กนี่ต้องใช้ความพยายามใช้ข้อมือข้อแขน
ก็ต้องลงทุนนะ ต้องลงทุนครับไม่ให้
นอกนอก
รถเหล็กนี่เจาะยางได้ครับ
ต่อยจับแล้ว ตีไม่ตีครับลูกนี้ตีไม่ตี ยังตีไม่ได้ครับโดนกันอยู่ แยกแยกแยกปล่อยมือ
ถือว่า
ปล่อยมือแยกออกมา
ถือว่ากันได้ดีครับรถเหล็กกันเข่าของหนึ่งล้านเล็ก นี่ฮะ ยิงยาวๆเลยครับกระทุ้งไปก่อนโยกโยกโยกเมื่อจังหวะขาดขาดกันเกินเล็กน้อยครับช้าไปนิดหนึ่งหนึ่งหนึ่งล้านเล็ก
แม่แต่ว่าโดน โดนล็อกโดนบีบอยู่ครับตีไม่ได้ต่อเนื่อง
เวลายังมีเยอะครับหนึ่งล้านเล็กเวลายังมีโอ้ยดอกนี้ ชิงจับบนจับบนชิงจับคอ หนึ่งเล็กรถเหล็กชิงแทงก่อนต่อยท้อง รถเหล็กแทงเขา
ความตั้งใจดีนะครับแต่ว่า ลูกตียังไม่ต่อเนื่องนัก
โอ้โหไม่มีใครยอมใครแล้วครับอย่างนี้ด้วยศักดิ์ศรี
ไม่ไปตีอยู่ใกล้เชือกนะครับกรรมการต้องดึงออกมา เดินต่อหนึ่งล้านเล็ก
ผลชนะวันนี้ดังแล้วครับคุณชัยทัศน์เพราะว่าได้เป็นแชมป์เจ็ดสี
เงินรางวัลพิเศษอีกแสนสี่ รับมากไปหรือเปล่านะครับสำหรับรถเหล็ก โอ้แกะออกลำบากเลยครับช็อตนี้ทีบ ต่อย ดักแทง
โอ้
งันออก เล่นนอกแล้วครับ รถเหล็ก โดนศอก
หนึ่งแล้วได้ช้าไปนิดหนึ่งครับ
เอายังตีอยู่นะครับแขนเชือกเชือก
จังหวะแต่งตัวของหนึ่งล้านเล็กครับดูช้าไปจิ๊กหนึ่งฮะ รถเหล็กจะชิงทำก่อนตลอดนี่ครับชิงต่อยก่อน
ต่อย ดักแทง ล็อกแล้ว
นี่ครับจะ
ล็อกแล้วไม่ได้ตีครับ ไม่ได้ตีครับ
ภาษามวยบอกแต่งตัวช้าไปนิดหนึ่งครับ
อ้าวให้น้ำ ให้น้ำให้น้ำด่วนเลยครับกองเชียร์มา
เป็นคนที่หกในการเข้าแปดคนสุดท้ายของปูนเสือครับ
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายใครเป็นแชมเปี้ยน เดินนะครับเดินให้เร็วขึ้นแล้ว ต้องเร่งเร่งไหมครับเร่งแล้วนะครับ มาแต่คนที่ป้องกันตัวก็ป้องกันเหนียวแน่นจริงๆนะครับรถเหล็ก
มาอยู่ในเกมตั้งรับและเกมคอยเถียงคอยโต้คอยบัง
ไม่ ใส่ไม่ถึงครับ
วงใน
โดนกดคอแล้ว
นี่ครับกดกดและเยี่ยวตัวออกข้างครับ
กดแล้วบิดออกข้างๆเพื่อลดเป้าตัวเองนะครับ
ทำให้ ทำให้หนึ่งล้านเล็กนี่แทงไม่ได้ครับ
เจริญทองมามาเสริมพิเศษแล้วนะครับโอ้ย โอ้โดนหมัด จับแล้วจับไม่ติดอีก
วันนี้
คว้า คว้ามาตี
วันนี้รถ
คว้ามาตี
รถเหล็กมาแกร่งทั่วแผ่นจริงๆครับ แกร่งทุกสัดส่วนเลยฮะ และหนึ่งล้านเล็กนี่พยายามจะบี้จะบดพลังเข่า แต่ดูครับ
ยังไม่ถึงตัวเลยครับ
ไม่ปะทะด้วยครับรถเหล็ก เล่นเหวี่ยงเล่นโชงแล้วครับ นี่ฮะจับแล้วกัน
ได้ได้เม็ดเดียวครับ
วางเอาไว้
แม่ไล่แขนเก่งจริงๆนะครับลูกไล่แขนของรถเหล็กนี่
เรียกว่าทำการบ้านมาเยอะเลยฮะ
ไม่ให้ขึ้นข้างบน แยบแยบแยบ
ท้อแท้แล้วครับ
ท้อเลยครับ
โอ้ยอมเลยครับหนึ่งล้านเล็ก
ท้อแล้วครับ
แต่
ท้อไปเองครับหนึ่งล้านเล็ก
แต่คือเข้า
เจอมวยชกยาก
นี่ฮะโชว์เลย
เจอมวยชกยากครับว่ากันอย่างนั้น
พอคู่ต่อสู้ยอมนี่โชว์เลยครับรถเหล็กนักชกปริญญาโทครับ
โอ้นี่เห็นชัดเลยนะครับว่ายอมครับ ฮึดสู้อีก ยอมเลยครับ อย่างนี้ก็จบแล้วครับ ถ้าอย่างนี้จบเลยครับ
คือ หมดจริงๆครับ ไม่รู้จะเข้ายังไงจนปัญญาเสียงระฆังยกสุดท้ายจบนะครับ
หมดแล้ว ขอโทษกันครับ ขอโทษกันแล้วนะครับ ที่แล้วก็แล้วกันไป ส่วนใครจะเป็นแชมป์เดี๋ยวประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการเชิญผู้สนับสนุนครับแล้วก็เชิญท่านประธานสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น ในฐานะผู้ให้การสนับสนุนมวยไทยเจ็ดสีและวันนี้จะให้เกียรติคาดเข็มขัด แชมเปี้ยน เชิญผู้สนับสนุนครับนี่เป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับเป็นไฮไลท์ของคู่เอกอาทิตย์นี้ ชิงแชมป์ว่างรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเจ็ดสีหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ผู้ชนะจะได้คาดเข็มขัดแชมป์และเงินรางวัล หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท มอบเป็นน้ำใจให้กับผู้แพ้อีก สองหมื่น รับเบ็ดเสร็จแสนสอง นี่เป็นผลงานทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้น เชิญเรียนเชิญท่านกำนันอำนวยทองก๊กนะครับขึ้นไปพร้อมบนเวที นี่เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับเป็นไฮไลท์ เทปบันทึกภาพการแข่งขัน คู่ชิงแชมป์ว่างอาทิตย์หน้าป้องกันนะครับประกายเพชรนิติสมุยป้องกันกับสถานฟ้าอีเมนแอร์ บนเวทีนั้นพร้อมแล้วนะครับ พบกับคุณธนกรครับ
ท่านผู้ชมและแฟนมวยที่เคารพ ต่อไปนี้เป็นผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่าน กรรมการสุรัตน์สร้อยกระจ่างให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด กรรมการธนวัฒน์วงศาสารให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด กรรมการสมคิดอย่าลืมญาติให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด และผลการแข่งขันนักมวยฝั่งมุมแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน และแชมป์รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเจ็ดสีคนใหม่ได้แก่รถเหล็กเจ้าทะเลทอง เพื่อเป็นเกียรติให้กับแชมป์คนใหม่ขอเรียนเชิญกำนันอำนวยธงกกประธานสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเจ็ดสีให้กับแชมป์คนใหม่รถเหล็กเจ้าทะเลทอง